อย่าบอกอะไรฉันเลยอย่าเอ่ยความจริงให้รู้เลยเก็บคำล้ำลาที่มีไว้ก่อนอถ้าหากเธอจะทิ้งกันอย่าบอกความจริงให้ฉันฟังช่วยทำไว้ยังรักกันให้เหมือนที่แล้วมา ช่วยรอเวลาให้ใจแข็งแรงกันนี้เลยแล้วค่อยๆปล่อยให้มันตายช้าๆจะขอได้ไหมขอความเห็นใจคนที่ไร้ค่าใ่ช่วงเวลาที่ได้มีเธออย่างนี้ ความ on, อ่อนแอที่มีวันนี้มันทำให้ฉันกลัวขอแค่เพียงเวลาปรับตัวให้ได้เตรียมหัวใจกับความเหงาเดียวดายต้องอยู่ยังอ้าง,างว่าเมื่อพร้อมจะยอมให้เธอเดินจากไป ยอย่าเปลี่ยนเป็นคนและคนอย่าเปลี่ยนไปจนฉันรู้ตัวอย่าทำร้ายคนที่กลัวได้โปรดเห็นใจไม่ต้องทำดีมากมายไม่ต้องทำดีกว่าที่เคย แค่ทำเหมือนเรารักกันแค่นั้นก็พอใจช่วยรอละ